ดนตรีและการร้องรำทำเพลง ชนใดไม่มีดนตรีกาล ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก พระราชนิพนธ์แปลในรัชกาลที่ 6 จากต้นฉบับของวิลเลียม เช็กสเปียร์ วันศุกร์ที่ 7 เย็นได้มีโอกาสได้ชมการร้องเพลงศักดิ์สิทธิ์และแสดงของบรรดาเยาวชนและคริสตชนจากวัดต่างๆหลายวัดที่จัดขึ้นครั้งแรกที่วัดนิรมัย ความริเริ่มของผู้จัดดีมาก บรรยากาศทั่วไปดี มีสีสันและผู้คนมามากพอสมควร ความตั้งใจของผู้จัดคือเพื่อส่งเสริมการร้องเพลงในวัด และพัฒนาเสียงร้องให้ดีขึ้น แต่มีบางอย่างที่สะท้อนให้เห็นงานที่จัดแล้ว คือ ประการแรก ถ้าจัดงานกลางวันจะดีกว่า เพื่อความสะดวกของผู้เข้าประกวดและผู้ชม ประการที่สอง ถ้าจัดในหน้าร้อนหรือหน้าหนาวจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของการเดินทาง ประการที่สาม การประกวดร้องเพลงศักดิ์สิทธิ์ดี ประการที่สี่ การเต้นของเด็กเยาวชน แต่งตัวไม่สุภาพ ท่าทางยั่วยุไปในทางลามก นั่นก็หมายความว่า เหมือนที่แสดงในทีวีทั่วไปไม่ดี ประการที่ห้า น่าจะคิดถึงวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่นอีสาน จะช่วยพัฒนาเด็กดีกว่า การแต่งตัวแบบสุภาพด้วยผ้าถุงคาดลาย ช่วยให้เด็กเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมอันดีงาม ที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้และถ่ายทอดให้เราเพื่อเราจะได้เห็นคุณค่าอันดีงาม ส่วนการเต้นเรามีวัฒนธรรมของการเต้นการฟ้อนรำที่วิเศษน่าดูที่เมื่อนักท่องเที่ยวมาเมืองไทย สิ่งที่เขาอยากดูที่สุดคือสิ่งที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีดีงามของไทย และประการสุดท้ายขอขอบใจทุกคนที่มีส่วนในการจัดงานครั้งนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng